สวัสดีค่ะ พากันไปเก็บเห็ดมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็ดนี่ละจ้าได้ซ้ำเห็นนี่เนาะ นี่เห็ดเหลืองเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดคันตาแรนผู้ลางคนมันก็เอิ้นว่าเห็ดมันปูเนาะค่ะพี่น้อง คัน ได้มา ได้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะ นี่ก็สิมาประกอบอาหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ คัน ดอกน้อยดอกงามมันก็สิทำความสะอาดไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดกิน รอบหลังเนาะค่ะเก็บอ่ะเก็บไว้ถ้าเฮ็ดกินรอบหลังค่ะพี่น้อง เฮาก็ทำความสะอาดออก เฮาสิบ่ทันให้ถูกน้ำค่ะ คันดอกมันไอ้มีอายุแล้ว บ่ว่ามันแก่ดอกค่ะ <laughs> คือกันกับยาจ๋านี่ล่ะคันดอกมันมีอายุแล้วเฮาก็ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้างค่ะ ล้างแล้วเฮ็ดผัดใส่ไอ้เนยให้พ่อใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็เปิดน้ำเพราะว่าเฮาเปิดน้ำใส่มันก็สิออกง่ายกว่ากันถ้าดอกใหญ่มันเนาะ นี่ นี่บัดนี้เห็ดมันมันสิเป็นเห็ด เห็ดคันตาแรนมันสิเป็นเสียนค่ะพี่น้องขามันเป็นเสียนคือขาเห็ดปวกนี่ล่ะจ้านี่ ได้เวลาผัดใส่เนยแซ่บค่ะหอมค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าถึงมักกินนะเห็ดอันนี้มันก็ถึงกิโลละแพงเนาะ พี่น้องคนไทยเฮามากะเพิ่นรู้จักป่าผู้ใดเพิ่นรู้จักป่ารู้จักหม้องเพิ่นก็ตรงไปเอาไปเอาเพราะว่าเห็ดนี่มันเกิดเกิดเคยมันเคยเกิดอยู่บ่อนใดก็เกิดอยู่บ่อนหั้นล่ะค่ะพี่น้อง คันผู้ใดรู้จักป่ารู้จักหม้องมันฮอดยามฤดูมันออกเขาเจ้าก็ตรงไปตรงไปเลย ล้างเราก็สีกออกเรามาผัดใส่เนยผัดใส่เนยใส่ไข่นั่นล่ะค่ะ แล้วก็บัดเวลาเราสิยกลงเราก็เอาหอมหั่นหอมน้อยๆโรยหน้า เฮ็ดกินบ่ยากดอกจ้าเฮ็ดง่ายๆเห็ดนี่แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้สิมาอั่น มื้อนี้สิอั่นเอาสิมาซุปจ้าสิผัดใส่เนยให้พ่อใหญ่แต่ว่ายายจ๋าสิซุปกิน ซุปกินกับผักจ้าเพราะว่ายายจ๋ามักกินผัก ได้เห็ดหยังมา ขนาดได้เห็ดตะไคร้แหมพี่น้องอันนี้บ้านเฮาว่าบ่แม่นเห็ดอิหยังเห็ดกินได้อยู่บ่เห็ดกินได้อยู่ค่ะเป็นเห็ดหน้ามุมเห็ดหน้ามุมหน้าอันแหล่บ้านเฮานี่ ยายจ๋าเอิ้นว่าเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้องเอามาจีตำ หอมคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง นี่ กินได้ค่ะบ่เบื่อ บ่เบื่อค่ะสามดาวพุ่นเด้ค่ะนี่ เบิ่งเบิ่งสมุดเห็ดแล้วค่ะบ่เบื่อบ่เบื่อกินได้ เพราะมันก็เกิดบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะ คันช่วงมันเกิดหลายๆไปเอาดอกน้อยๆจุ่มๆมันพี่น้องเอ้ยเอามาอั่น ลวกแล้วใส่ตู้ไว้ท่าแกงไว้ท่าไอ้นึ่งกินกับจุน้ำพริกบักนาว อันนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดไข่ค่ะพี่น้องกินได้อยู่นี่ นี่ก็กินได้คือกันค่ะ เห็ดไข่ ได้สองดอก กินได้ค่ะ เพราะว่ากินหลายเทื่อแล้วค่ะนี่ <laughs> เห็ดไข่เห็ดนี่กินหลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังดอกนี่ เพราะว่าคันบ่มั่นใจเห็ดอันใดก็สร้างเด้อจ้าคันบ่มั่นใจคันเวลาแกงเอาข้าวใส่เบิ่งคันข้าวมันแดงอย่าไปกินข้าวคันข้าวมันยังสีคือเก่าอยู่นั่น ก็กินได้ค่ะพี่น้อง รู้จักอยู่พอได้เบิ่งจำคำมาจากแม่โซนเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ เพราะว่าเราสิกินหยังเราเราก็เรียนรู้มาจากผู้เฒ่า เป็นเห็นว่าก็เป็นยายจ๋าก็เป็นคนโบราณหลายเติบอยู่จ้า ก็พอได้เรียนรู้มานำผู้เฒ่าเพิ่นหลายเติบอยู่ พอได้มาใช้ชีวิต <laughs> การเป็นอยู่อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกมันงามๆจั่งซี้ก็ไว้ถ้าเฮ็ดกินทีหลังจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะมื้อนี้พากันไปเข้าป่าไปสองหม้องกับพ่อใหญ่ มันฝนก็บ่ตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝนบ่แรง มันป่ามันแห้งแต่หมากไอ้แต่ลูกหมากไม้หมากบัวแบนั่นก็ หม้องเคยมีหลายก็บ่มีหลายค่ะ ดอกน้อยดอกยังหนุ่มยังแน่นอยู่นี่ก็ไว้ถ้าเฮ็ดกินทีหลัง มาล้างเห็ดมาทำความสะอาดเห็ดนำกันเพิ่นว่าภาษาอยู่นี่เพิ่นว่า rensa ค่ะพี่น้อง <laughs> rensa โอ้ยที่แรก ก็ย่าจ๋าก็บ่เข้าใจดอกเว้ากลับไปกลับมา คือเอาไปส่งนี่ล่ะ Lämna hämta Lämna คือเอาไปให้ hämta คือไปรับเอา ย่าจ๋าเว้ากลับไปกลับมาอยู่เป็นปีพู้นเด้ค่ะสองคำนี่ บางเทื่อก็เว้าคำเอาไปส่งก็บอกว่าไปเอา <laughs> ประสาทกลับ พี่น้องเสียอีหยังมากมายกับชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ดอกจั่งซี้ปันเวลามันบานขึ้นมันก็ดอกใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นตาฮักบ่เนี่ยตุกุอยู่ นี่ล่ะวิถีชีวิตเมียฝรั่งใช้ชีวิตค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นคันสิไปเก็บเห็ดก็ตื่นแต่เช้า คันมื้อใดบ่ได้ไปไสก็ขอเวลาก็ขอพักผ่อนจักหน่อย ตื่นสายๆจักหน่อยค่ะ ตั้งแต่กี้มามาอยู่ใหม่ๆ โอ้ยคันฮอดหกโมงก็ตื่นโลด หูเมียโลด ก็นอนต่อก็บ่หลับอีก บัดเดี๋ยวนี้รู้สึกแล้วจ้ะ รู้สึกว่าล้าแล้ว รู้ รู้สึกว่าอยากพักผ่อน สิเอาอิหยังมากมายกับชีวิตเนาะค่ะพี่น้องสังขารเนาะ จักสิอยู่ไปฮอดมื้อใดแล้วก็ช่างหัวมันเถาะบ่ซีเรียส บ่ปล่อยวางแต่ชีวิตมีอยู่ก็อยากเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนเราต้องสู้เพื่อชีวิตที่สิอยู่รอดเนาะค่ะเนาะ ตั้งเฮ็ดก็แล้วพอดีค่ะพี่น้องนี่มื้อนี้ย่าจ๋าได้ส่ำนี้ละเนาะ อ่ะ ไปเข้าไปทำพิธีแกงนำกันค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า